บนสังคมออนไลน์มีการแชร์เตือนกันว่ามี 11 อาหารอันตรายหากนำไปอุ่นซ้ำจะกลายเป็นโทษทันที ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับมีอาหารที่ห้ามอุ่นซ้ำจริงไหมครับ
คิดว่าไม่จริงนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ ก็คือเห็ดเนื้อไก่แล้วก็ไข่ น่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสมมากกว่านะคะทำให้มีเชื้อจุลินทรีย์เจริญเติบโตแล้วก็สร้างสารพิษขึ้นมา ซึ่งจะมีผลกับระบบทางเดินอาหารได้
ในกลุ่มของผักนั้นบางชนิดก็มีปริมาณไนเตรตที่สูงจริงนะครับแต่ว่าการอุ่นซ้ำไม่ได้มีประเด็นที่ทำให้อันตรายขึ้น
ในผักเนี่ยจะเป็นแหล่งของไนโตรเจน ซึ่งมาจากพวกปุ๋ยต่างๆ ทีนี้ผักเนี่ยเมื่อทำให้มันสุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยไนเตรตออกมา อันนี้เป็นเรื่องปกติ ทีนี้อุ่นซ้ำแล้วมันจะมีอันตรายหรือเปล่าเนี่ยคิดว่ายังไม่ถึงปริมาณที่จะเป็นอันตรายถึงขั้นที่ว่าห้ามกินหรืออะไรพวกนั้นนะมันฝรั่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาเหมือนกัน ในการนำมาอุ่นแล้วก็รับประทาน
เขายังบอกว่าข้าวที่หุงมาสุกแล้วห้ามอุ่นซ้ำจริงเหรอครับ
ไม่เป็นปัญหาค่ะ ความร้อนนะคะ คิดว่าเพียงพอได้ค่ะ ที่บ้านก็ทานอยู่นะ ที่บ้านจะหุงข้าวเป็นเยอะๆค่ะ ทาน 7 วันใช้อุ่นเอา ที่สำคัญคือต้องเก็บในตู้เย็น
ใน 11 ข้อนี้มีเรื่องเดียวที่ถูกต้องนะครับนั่นคือน้ำมันครับ
อันนี้อันตรายจริง ถ้ามีการทอดซ้ำมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป เพราะว่าน้ำมันเหล่านี้เนี่ยมันใช้อุณหภูมิสูงประมาณ 180 องศา มันนั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันที่เราเห็นได้ก็คือมันจะมีสีเข้มขึ้น เหนียวมากขึ้น แล้วก็มีฟอง ก็จะทำให้เกิดเป็นอันตราย หรืออาจจะทำให้เป็นสารก่อมะเร็งได้สำหรับอาหารที่ทอดแล้วให้เก็บรักษาในที่เย็นอยู่นะคะ และถ้าจะนำมาอุ่นซ้ำเนี่ยก็ใช้ไมโครเวฟ หรือถ้าทอดเนี่ยก็ใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงมากนัก
และหลายคนทานอาหารที่นำมาอุ่นซ้ำแล้วเกิดอาหารเป็นพิษบางทีไม่ใช่เพราะนำมาอุ่นซ้ำครับแต่ว่าเป็นเพราะการจัดเก็บไม่เย็นหรือว่าไม่สะอาดเพียงพอนั่นเอง
ให้มั่นใจได้ว่าอาหารที่อุ่นซ้ำไม่ได้มีผลต่อสุขภาพ แต่ควรที่จะคำนึงถึงการเก็บรักษาอาหารในสภาพที่เย็น และแบ่งเอาเฉพาะที่คิดว่าทานหมดใน1ครั้งมาอุ่นรับประทาน อาหารที่ปรุงสุกแล้วเนี่ยเก็บในที่เย็นก็อยู่ได้ประมาณ 3 วันสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยการอุ่นอาหารยังจำเป็นอยู่ เพราะว่าอากาศของเราเนี่ยมันเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทานเนี่ยก็อุ่นให้ร้อนนะคะ
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ไม่จริง ดังนั้นไม่ควรแชร์ต่อค่ะ
ประเด็นสำคัญของการกินให้ปลอดภัยนั่นก็คือตามหลักโภชนาการนะครับกินให้หลากหลายและครบหมู่ครับ